อยากมีบ้านวางแผนยังไงดี สวัสดีค่ะ Fah Money More ค่ะ ฟ้าก็มีโอกาสได้วางแผนการเงินให้กับหลายๆคนนะคะ แล้วก็หนึ่งในความฝันเลยที่ทุกคนอยากมีก็คือการอยากมีบ้านเป็นของตัวเองค่ะ แล้วการอยากมีบ้านเป็นของตัวเองเราจะต้องเริ่มวางแผนหรือว่าประเมินตัวเองยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้ฟ้ามาแชร์ให้ค่ะอันดับแรกเลยนะคะ เราก็ต้องมาดูเรื่องของรายรับรายจ่ายเพื่อจะดูว่าเรามีกระแสเงินสดเพียงพอหรือว่าเหลือพอที่จะผ่อนบ้านต่อเดือนไหมนะคะ แล้วก็ดูในเรื่องของรายได้ที่เราได้รับด้วยว่าเป็นช่องทางที่เราได้รับอย่างสม่ำเสมอไหมหรือว่าได้รับมาเป็นช่วงๆนะคะ เพื่อที่จะได้ประเมินว่าเราจะมีความเสี่ยงอะไรในอนาคตเกิดขึ้นบ้างค่ะ พอเราทำรายรับรายจ่ายเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเห็นตัวเลขเงินเหลือต่อเดือนนะที่สามารถแบ่งไปผ่อนได้นะคะทำให้เราเนี่ยสามารถกะประมาณได้ว่าเราควรจะซื้อบ้านในมูลค่าไม่เกินเท่าไหร่นะให้เหมาะสมกับภาระที่เราสามารถผ่อนได้ในแต่ละเดือนค่ะ รวมถึงนะคะเรื่องของเงินดาวน์ที่เราจะต้องเตรียมล่วงหน้าด้วยนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาบ้าน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการที่ต้องการจะซื้อบ้านนะคะ ว่าเราอยากได้บ้านเนี่ยในอีก สาม ปีหรือ ห้า ปีก็ทำให้เราเนี่ยต้องวางแผนในเรื่องของการเก็บเงินดาวน์ด้วยค่ะพอเราพร้อมแล้วนะคะที่จะผ่อนบ้านหลังจากที่เราประเมินตัวเองนะก็ให้เราไปเปรียบเทียบในเรื่องของสินเชื่อของการกู้บ้านนะคะ ว่าแต่ละธนาคารเขาให้เรทอัตราดอกเบี้ยเป็นยังไงนะคะ บางธนาคาร สาม ปีแรกอาจจะ fix คงที่เลยเป็นเรทอัตราคงที่นะคะ แต่ว่าบางธนาคารอาจจะมีเรื่องของเรทอัตราลอยตัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้ดูว่าในช่วงเวลาที่เรากู้ถ้าเป็นช่วงจังหวะดอกเบี้ยขาลงนะคะ ก็อาจจะเลือกแบบอัตราดอกเบี้ยแบบลอยตัวก็จะช่วยได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงจังหวะที่ดอกเบี้ยขาขึ้นนะคะ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไปถึงไหนเนาะก็ให้เลือกแบบเรทอัตราดอกเบี้ยคงที่ก็จะช่วยเราได้ค่ะ ต่อมาก็ลองหาสินเชื่อประเภทที่เหมาะสมกับตัวเองนะคะ ในบางกลุ่มอาชีพเนี่ยก็จะได้เรทอัตราดอกเบี้ยพิเศษหรือว่าโครงการดอกเบี้ยพิเศษนะคะ อย่างเช่นกลุ่มข้าราชการ กลุ่มรัฐวิสาหกิจนะ หรือว่าแม้แต่กลุ่มพนักงานธนาคารเองนะคะ ก็จะได้เรทดอกเบี้ยพิเศษ หรือว่ากลุ่มคุณหมอ หรือว่าพนักงานประจำบางกลุ่มค่ะ พอเราได้สินเชื่อบ้านที่เหมาะสมกับตัวเราเองแล้วนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเทคนิคผ่อนบ้านอย่างมีชั้นเชิงค่ะ ดอกเบี้ยบ้านนะคะ เป็นดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก ยิ่งเราจ่ายเยอะนะคะ ก็จะทำให้เราหมดหนี้ได้ไว แล้วก็ลดดอกเบี้ยได้เยอะด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าเราผ่อนบ้านเพิ่มขึ้นสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะทำให้เราลดหนี้บ้านไปได้ถึงระยะเวลา เจ็ด ปีเลยทีเดียวค่ะ พอเราได้บ้านในฝันมาแล้วนะคะ บ้านก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินที่ดีมากนะคะ เป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าเติบโตในอนาคต แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยให้กับเราด้วยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็ถือว่าสร้างภาระหนี้สินก้อนโตให้กับเราเช่นกันนะคะ ดังนั้นเราควรวางแผนป้องกันความเสี่ยงด้วยนะ ในเรื่องของการทำประกันสินเชื่อบ้านนะคะ เผื่อว่าเกิดอะไรฉุกเฉินเกิดเราไม่อยู่ขึ้นมาก็จะได้ไม่เป็นภาระตกไปอยู่สู่ครอบครัวหรือว่าลูกหลานต่อไปค่ะหากใครอยากวางแผนเก็บเงินซื้อบ้านนะคะ หรือว่าอยากวางแผนเรื่องของการออมการลงทุนนะ ก็สามารถทักมาสอบถามตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจติดตามฟ้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ